สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับ Paa Muadang อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเฉลยให้ฟังค่ะ น้องบิ๊กไม่มีเชื้อโควิดค่ะ น้องบิ๊กไป test แล้วมีผลเป็นลบ คือไม่มีเชื้อโควิดใดๆค่ะแดงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่บอกช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งเรื่องงานเรื่องทำมาหากิน ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ ช่วงสัปดาห์แรกที่โรงเรียนปิด น้องบิ๊กก็เครียด เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขทางคุณครูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาเช็คทุกวันทุกวันเลยว่าลูกเราเป็นยังไงบ้าง จนน้องบิ๊กก็เครียดค่ะ <laughs> แต่ว่าหลังจากไป test มาแล้ว พอรู้ว่าไม่มีเชื้อโควิด น้องบิ๊กก็สบายใจขึ้น ลงมาช่วยงานแม่ได้อย่างมั่นใจแล้วก็สบายใจอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เด็กที่ไปโรงเรียนก็จะมีเฉพาะเด็กที่ตรวจแล้วผลเป็นลบไม่มีเชื้อโควิดค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ Paa Muadang ก็ทำงานอย่างสบายใจขึ้นเยอะค่ะ คือไม่มีปัญหาอะไรค่ะทำมาหากินได้เหมือนเดิม ขายดีเหมือนเดิมค่ะ <laughs> โควิดมันก็ยังไม่จบนะคะ มันยังคงมีข่าวว่ามีคนติดเชื้อเพิ่มทุกวันทุกวันค่ะ ตอนนี้ทางรัฐบาลเขาก็เข้มงวดค่ะ ออกมาตรวจสอบตามห้างร้านตามร้านค้าที่เปิดให้บริการ ร้าน Paa Muadang ก็ถูกตรวจสอบเหมือนกัน ทางกระทรวงสาธารณสุขทางกรมอนามัยของเขาเนี่ยค่ะ เขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจว่าในร้านเราขั้นตอนการทำงานถูกสุขอนามัยไหม มีการสวมหน้ากากเวลาปรุงอาหารหรือเปล่า มีการใช้ถุงมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีน้ำยาฆ่าเชื้อน้ำยาทำความสะอาดที่ได้มาตรฐานไหม มีเจลล้างมือที่ฆ่าเชื้อไวรัสได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนเราทำดีแล้วโอเคให้ผ่าน อันไหนที่เรายังทำไม่ถูกต้อง เขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็ชี้แล้วก็แจ้งให้เราต้องทำเพิ่มค่ะ ตอนนี้ Paa Muadang ก็ผ่านการตรวจสอบแล้ว ก็ได้ป้าย safety โควิดมาค่ะ ติดหน้าร้านทำให้ลูกค้า มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะมาซื้ออาหารในร้านเราค่ะ คือเขาก็จะรู้สึกตัวเองว่าได้กินอาหารที่สะอาด ปลอดเชื้อแล้วก็คนที่ทำงานในร้านก็ปฏิบัติตัวถูกสุขอนามัยอย่างนี้นะคะ Paa Muadang ก็เปลี่ยนร้านตัวเองจาก restaurant ที่มีลูกค้ามานั่งกินในทุกคืน ตอนนี้เป็นร้าน take away เฉพาะลูกค้าโทรมาสั่งมา pick up หรือว่ามาซื้อหิ้วกลับบ้านเท่านั้น หรือว่าสั่งออเดอร์ออนไลน์ให้เราเอาไปส่ง home ที่บ้าน เป็น delivery เท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่มีการมานั่งทานในร้าน เพราะว่าลดความเสี่ยงต่อโควิดด้วย พวกโต๊ะพวกเก้าอี้ Paa Muadang ก็จะจัดเก็บให้ จัดเก็บหมดเลยให้ลูกค้ามองปุ๊บให้รู้ทันทีว่าร้านเราไม่มีการบริการกินในนะ ต้องซื้อกลับบ้านอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ คงจะทำเป็นร้าน Take Away Shop อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่า จะมีวัคซีนป้องกันโควิด หรือจนกว่ารัฐบาลออสเตรเลียจะประกาศว่า ปลอดภัยจากโควิดแล้ว คือไม่มีเชื้อโรคแพร่กระจายแล้วโน่นล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ก็เป็นร้าน Take Away Shop ไปค่ะเพื่อนๆ คือตรงนี้การทำมาหากิน Paa Muadang ก็ไม่คิดอะไรมากค่ะ การทำมาหากินก็อย่างนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ เราทำงานเก่งอย่างเดียวไม่ได้ คือเราต้องมีการปรับตัวให้ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์ ให้เข้ากับสถานการณ์ค่ะเพื่อนๆ ในเมื่อมีเชื้อโรคแพร่ระบาด ร้านเราเคยเป็น restaurant เคยเปิดไฟโรแมนติกให้ลูกค้ามานั่งชิล ให้ลูกค้ามานั่งทานอาหาร เราก็เปลี่ยนเป็นร้าน Take Away Shop เราถึงจะอยู่ได้ค่ะ <laughs> ลูกค้าได้แค่โทรมาสั่ง แล้วพอถึงเวลาเสร็จก็มาหิ้วกลับบ้านค่ะ <laughs> คือไม่มีใครไม่มีสิทธิ์นั่งกินในร้าน Paa Muadang เลยตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ถูกใจน้องบิ๊กค่ะ ไม่ต้องจัดจานไม่ต้องเสิร์ฟอาหาร <laughs> แค่แพ็คใส่ถุงแล้วก็คิดเงินส่งให้ลูกค้าแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ คือตอนนี้ Paa Muadang ก็ทำมาหากินสบายใจขึ้นค่ะ เพราะว่าผลการตรวจของน้องบิ๊กออกมาก็ไม่มีผลต่อร้านของ Paa Muadang เราเปิดทำมาหากินปกติค่ะ แล้วก็ดีใจด้วยที่ลูกปลอดภัยไม่ติดเชื้อโควิด ดีใจด้วยที่เราทุกคนในครอบครัว ไม่ติดเชื้อค่ะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ Paa Muadang มาตลอดนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ